ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาเออลองสำรวจเส้นทางสู่ความบริสุทธิ์ในพุทธศาสนาเถรวาทกันค่ะ ที่เรียกว่าวิสุทธิ เจ็ด
ครับผม เราดูจากเอกสารที่วิเคราะห์หลักธรรมนี้ไว้นะคะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจ เจ็ด ขั้นตอนนี้แบบกระชับชับ แต่ให้เห็นภาพรวมที่น่าสนใจค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเออการฝึกจิตในพุทธศาสนาเนี่ยที่ดูเหมือนจะซับซ้อน จริง ๆ แล้วมีลำดับขั้นที่ชัดเจนไหมนะ ที่จะพาไปสู่เป้าหมายเอ่อความพ้นทุกข์นะคะ เส้นทางนั้นมันเป็นยังไงกัน เรามาลองแกะรอยวิสุทธิ เจ็ด กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่รายการธรรมะแบบข้อๆนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง เจ็ด ขั้นเลย
ครับ เป็นกระบวนการ
ที่จะค่อยๆชำระล้างกิเลสหรือเอ่อความขุ่นมัวในใจเราตั้งแต่แบบหยาบๆที่แสดงออกทางกายวาจา ไปจนถึงระดับกลางๆที่อยู่ในใจ แล้วก็ลึกสุดที่มันนอนเนื่องอยู่ข้างในเลยค่ะ
ใช่ครับ และหัวใจสำคัญเลยนะ คือความเป็นเหตุเป็นผลของมันนะครับ ที่มันเชื่อมกันอยู่ เริ่มจากเอ่อศีลวิสุทธิก่อนเลย
ค่ะ ศีลวิสุทธิ
ครับ ความบริสุทธิ์ทางกายวาจา อันนี้เป็นฐาน เป็นพื้นให้เกิดจิตตวิสุทธิก็คือความสงบของจิต หรือสมาธินั่นเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วพอมีสมาธิที่มั่นคงแล้วนะครับ ถึงจะเป็นฐานให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าปัญญาวิสุทธิ ซึ่งในส่วนของปัญญาเนี่ยก็มีถึง ห้า ขั้นย่อยเลยครับ
โหห้าขั้นเลย
ครับผม มันเป็นลำดับที่ต้องไปทีละขั้นจริง ๆ ครับ ข้ามไม่ได้เลย เป้าหมายสูงสุดเลยก็คือ อนุปาทาปรินิพพาน การดับทุกข์แบบสิ้นเชิงไปเลย
มีอุปมาที่ชัดเจนมากเลยนะคะ จากรถวินีตสูตรใช่ไหมคะ ที่ว่ารถเจ็ดผัด
อ๋อ ใช่ครับครับ
เรื่องรถเจ็ดผัด
ท่านเปรียบวิสุทธิแต่ละขั้นเหมือนรถม้าที่เราต้องอาศัยเดินทางไปสถานีถัดไป แต่ว่าตัวรถนะไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย
ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมากๆเลยนะครับว่า เออ แม้จะทำขั้นไหนได้ดีแล้ว ก็อย่ายึดติดกับผลนั้น
ใช่ค่ะ เพราะความยึดติดนี่แหละค่ะ มันอาจจะกลายเป็นเอ่ออุปสรรคซะเองได้
จริงค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงเหมือนแผนที่ฉบับเต็มๆล่ะคะ
ท่านรวบรวมไว้
อ๋อ คัมภีร์วิสุทธิมรรค
ครับ ท่านอธิบายการปฏิบัติละเอียดมากตามโครงสร้างวิสุทธิ เจ็ด นี่แหละครับ สรุปหลักศีลสมาธิปัญญาจากพระไตรปิฎกมารวมไว้เลย
งั้นเรามาดูที่ก้าวแรกกันเลยค่ะ ศีลวิสุทธิขั้นที่หนึ่ง
ครับผม
จุดประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อให้เกิดความไม่ร้อนใจใช่ไหมคะ จากการที่เราไม่ได้เป็นละเมิดศีลอะไร ใจมันก็จะสบายเป็นพื้นฐาน
ถูกต้องครับ ความไม่เดือดเนื้อร้อนใจนี่สำคัญมาก
แต่ก็ต้องระวังไม่ให้กลายเป็นแบบศีลปตะปารามาส
อ่า ใช่ครับ อันนี้ต้องแยกกัน
คือไปยึดถือศีลแบบผิดๆ หวังผลทางโลก ไม่ใช่เพื่อขัดเกลาจริงๆ
ครับผม
มีข้อหนึ่งในศีลที่น่าสนใจมากในยุคข้อมูลข่าวสารเยอะๆ แบบนี้นะคะ คือ อินทรียสังวรศีล
โอ้ อันนี้สำคัญมากครับ การสำรวมอินทรีย์
การสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบ ช่วยให้เราไม่ถูกสิ่งเร้าต่างๆ ดึงไปได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ พอการกระทำภายนอกเราเรียบร้อยด้วยศีลแล้ว จิตใจมันก็พร้อมสำหรับขั้นต่อไป
ค่ะ ขั้นที่สอง
คือจิตตวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของจิต อันนี้คือการฝึกสมาธิแล้วครับ ให้จิตมันตั้งมั่นพอที่จะเป็นฐานให้ปัญญาเกิดได้
หัวใจหลักคือการข่มนิวรณ์ห้าใช่ไหมคะ ไอ้เครื่องกั้นจิตทั้งหลาย
ถูกต้องครับ นิวรณ์ห้านี่ตัวกั้นเลย เช่น ความพอใจในกาม ความพยาบาท ความง่วง ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัยต่าง
ค่ะค่ะ
ๆ สมาธิก็มีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่ขณิกสมาธิคือสมาธิชั่วขณะ แล้วก็อุปจารสมาธิ ใกล้ๆจะเข้าฌาน จนถึงอัปปนาสมาธิ คือแน่วแน่ระดับฌานไปเลย
เหมือนเป็นการเตรียมเครื่องมือให้พร้อม
ใช่ครับ เหมือนลับมีดให้คม ก่อนเอาไปใช้งานจริง คือเตรียมจิตให้พร้อม ให้สงบ ให้มีกำลังพอที่จะไปเห็นความจริงตามที่มันเป็นได้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงกลุ่มใหญ่ ห้า ขั้นสุดท้ายที่เรียกรวมๆว่าปัญญาวิสุทธิ
ครับผม ปัญญาวิสุทธิ
เริ่มที่ขั้นที่ สาม ทิฏฐิวิสุทธิ ความเห็นที่บริสุทธิ์ อันเนี้ยคือเริ่มเห็นด้วยปัญญาจากการปฏิบัติแล้วว่าสิ่งต่างๆ มีแค่นามกับรูป
ครับ นามธรรม รูปธรรม
ใช่ค่ะ จิตใจกับร่างกายวัตถุที่มันทำงานเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ไม่มีตัวตนจริง ๆ ถาวรแฝงอยู่ เป็นการเห็นจากประสบการณ์ตรงเลย ไม่ใช่แค่คิดเอา
ครับผม พอเห็นนามรูปชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปขั้นที่สี่ กังขาวิตรณวิสุทธิ
ค่ะ ข้ามความสงสัย
ใช่ครับ ปัญญามันจะก้าวข้ามความสงสัยไปได้เลย เพราะเห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้นามรูปเกิด เห็นกระบวนการเกิดดับของมันชัดเจน ก็เลยหมดสงสัยเรื่องภพชาติ เรื่องความเป็นไปของชีวิต
อ๋อค่ะ แล้วขั้นที่ ห้า นี่เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ มัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิ
อันนี้สำคัญมากครับผม
คือปัญญาที่แยกแยะได้แล้วว่าอะไรคือทางที่ถูกที่จะไปต่อ กับอะไรคือทางที่ผิดหรืออมรคันนั่นเอง
ใช่ครับ เพราะระหว่างปฏิบัตินี้มันจะมีประสบการณ์พิเศษที่น่าพอใจเกิดขึ้นได้ง่าย ที่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสสิบอย่าง
อ๋อ พวกแสงสว่าง ความรู้แปลกๆ ปีติสุขอะไรแบบนั้น
ครับผม พวกโอภาส ญาณ ปีติ ปัสสัทธิ สุข พวกเนี้ยครับ ถ้าเราหลงไปยึดติด ชื่นชมว่านี่แหละใช่เลย อาจจะกลายเป็นทางอ้อมหรือทางตันไปเลยก็ได้ ต้องแยกให้ออก
เข้าใจเลยค่ะ ต้องรู้ทัน
ครับ พอแยกทางถูกผิดได้แล้ว ก็เข้าสู่ขั้นที่ หก ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ อันนี้คือการดำเนินไปบนทางที่ถูกแล้ว
ค่ะ
คือการเห็นไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ของนามรูปนี่แหละครับ อย่างชัดเจน ลึกซึ้งเป็นระบบเลย
ผ่านญาณต่างๆ
ใช่ครับ ผ่านปัญญาญาณหลายระดับ เช่นเห็นการเกิดดับทีที เห็นว่ามันเป็นของน่ากลัว เริ่มเบื่อหน่าย อยากจะพ้น จนถึงขั้นสุดท้ายคือเกิดอุเบกขา คือวางเฉยต่อความเปลี่ยนแปลงของสังขารได้ด้วยปัญญา
โอ้โห ละเอียดมากค่ะ และสุดท้ายขั้นที่ เจ็ด ญาณทัศนวิสุทธิ
ครับผมจุดสูงสุดแล้วครับ
คือปัญญาที่เห็นแจ้งพระนิพพานโดยตรงเลย
ใช่ครับ เกิดสิ่งที่เรียกว่ามัคคญาณ แล้วก็ผลญาณ ซึ่งจะทำหน้าที่ตัดกิเลสสังโยชน์ที่มันผูกมัดจิตใจเราไว้นะครับ ให้หมดไปตามลำดับขั้น
จนบรรลุความเป็นอริยบุคคลขั้นต่างๆ
ครับ ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามี อนาคามี จนถึงสูงสุดคือพระอรหันต์ครับ
ฟังดูแล้ววิสุทธิ เจ็ด ทั้งหมดนี้ มันสอดคล้องกับหลักการฝึกที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือเรื่องเดียวกันเลย แล้วก็ครอบคลุมองค์ประกอบของอริยมรรคมีองค์ แปด ได้อย่างสมบูรณ์ด้วย
อ๋อ ยังไงคะ
ก็คือศีลวิสุทธิ ก็คือผลของมรรคในหมวดศีลนะครับ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจิตตวิสุทธิ ก็คือผลของหมวดสมาธิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ
อ๋อ ค่ะ แล้วปัญญาล่ะคะ
ปัญญาวิสุทธิทั้ง ห้า ขั้นที่ว่ามา ก็คือรายละเอียดของมรรคในหมวดปัญญา คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะนั่นเองครับ มันร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้ววิสุทธิ เจ็ด ก็เหมือนเป็นแผนที่การเดินทางภายในจริง ๆ นะคะ
ครับผม
จากการดูแลความประพฤติภายนอกให้ดีมีศีล แล้วก็มาสร้างความสงบภายในคือสมาธิ แล้วก็จบด้วยปัญญาที่รู้แจ้งความจริงทำลายกิเลสได้หมดสิ้น
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมบทเรียนสำคัญจากรถเจ็ดผลัดนะครับ
ค่ะ อันนี้ย้ำเลย
ยังเป็นอุปสรรคได้อยู่
เป้าหมายแท้จริงคืออนุปาทะปรินิพพาน
ครับผม ความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง
ข้อคิดสำคัญที่ได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือ ต้องมีทั้งความเพียรนะคะในการปฏิบัติแต่ละขั้น ให้เต็มที่ให้บริบูรณ์
ครับ และต้องมีปัญญาควบคู่กันไปด้วย
ปัญญาที่รู้เท่าทันไม่ไปยึดติดในผลสำเร็จเหล่านั้น
ถูกต้องครับ เหมือนผู้โดยสารที่รู้ตัวว่าต้องลงจากรถคันเก่า เพื่อจะขึ้นคันใหม่ มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่แท้จริง
ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองนำไปคิดต่อกันนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราจะลองฝึกสังเกตสภาวะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเรา โดยค่อยๆ ลดการเข้าไปยึดมั่นว่า นี่คือตัวเรา หรือนี่คือความสำเร็จของเรา ในแง่มุมเล็กๆน้อยๆอะไรได้บ้างคะ ลองนำไปพิจารณากันดูค่ะ